จบคอนเขาน่ารักมาก แล้วแบบ ต่อไปนี้คอนนุกปายเขาจะมีกล่องไว้ข้างหน้าด้วยนะทุกคนไว้ทำบุญ เมรุ น้องจะทำบุญกันนุกปาย ให้พี่ๆไปหยอด ได้ น่ารักเขาน่ารักมากทำไปเหอะทุกคนบุญ ทำบุญกับนุกปายอ่ะเขาทำจริงๆไงเราเห็นแล้ว เสียดายพวกเราไม่ได้ทำเพราะว่าแต่น้องเขาก็จะเปิดออนไลน์ให้อยู่วันหนึ่งนะ รอดูวันไหนที่จะทำอ่ะรอดูว่าน้องเขาจะเปิดวันไหน แต่ใดๆแล้ววันที่31ทุกคน31ธันวา เขาไปสกาล่าอีกแล้วแอสกาล่าใครจำคอนเก่า ได้ไหมสัญญาต่อหน้าร้านสกาล่า ว่าผมจะไม่เป็นเพื่อนกับคุณผมจะเอาคุณเป็นแฟนให้ได้ น่าจะประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดสัญญาต่อหน้าร้านสกาล่า31ธันวาเขาไปเขาดาวกันที่นั่นจ้า รอดู เลยว่าจะเป็นยังไง เขายังทำตามสัญญาอยู่ไหมหรือเขาเป็นแล้วเรารอดู เลย รอบนี้จะไปสัญญาที่สกาล่าอีกไหม31ธันวา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ชายครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแล้วบ่เอาอีกก็ได้ดิ บ่าดิ อ้าวเดี๋ยวไอ้ละเพื่อนขอถ่ายรูปได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
เอามาอันเดียวอีกแล้ว เขาไม่ได้ว่าดอก คนสองคนเอ้ยขอบคุณแม่ น่ารักที่สุดเห็นไหมตัวอย่าง มาขออนุญาตถ่ายกับพี่ลำเพลินแล้วก็พี่ FC ข้างหลังนะครับยกป้ายขึ้นมาได้นะ ไอ้เพื่อนเฮา โอ้ยดีใจขอบคุณครับไอ้ขอบคุณครับ
โอ้ย นั่งโดนกับปวดเอว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองเย้ มาฉลองเย้ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ลำเพลินครับ
ขอบคุณครับ
เอาเสียงปรบมืออีกซึ่งหนึ่งรอบกับพี่ลำเพลินครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้โห ขอบคุณน้ำใจมาไรไม่ทีที่มอบให้กับเด็กคนนี้ ขอบคุณน้ำใจมาไรไม่ตีที่มอบเป็นช่อ ให้คนคนนี้ ขอบคุณจากใจขอบคุณจากใจที่มอบให้เรา ไม่รู้ว่าใครที่มอบให้เราบ้าง เอาไว้ใช้ ลืมทุกคน ลืมตั้งแต่แรกเลยฮะ เอากล่องมาที่พี่ป๊อปเอากล่องมาดิ กล่อง ลืมเลย งั้นวันนี้อาจจะยังแล้วกันเพราะว่ามันต้องเอาขึ้น มันว่าทุกวันต้องเอาไปวางไว้ที่จะสร้างเมนนะฮะ นี่นะครับทำมาแล้วนะครับ สร้างเมรุนะฮะเดี๋ยว ในทุกๆวันเดี๋ยวจะให้ทีมงานเอาวางไว้สักที่ที่หนึ่งนะครับใครอยากทำบุญก็ประโยชน์ได้แต่นุกจะบอกก่อนว่าไม่มีกำหนดนะครับทำไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องคนละพัน 2,000ไม่จำเป็นครับคนละบาทถ้ามีใจที่อยากจะทำบุญคุณก็ได้กุศลแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเงินมี1,000โอ้กูทำ900กูหน้าใหญ่อยากให้ทุกคนเห็นว่ากูรวย ไม่ต้องไปทำแบบนั้นครับทำไปเรื่อยๆมีน้อยใส่น้อยมีเยอะก็ ใส่น้อยก็ได้ใส่เยอะก็ได้ถ้ามีเยอะนะครับก็ นะครับรออนุโมทนาบุญนะครับแต่วันนี้ไม่ทันแล้ว นะเพราะอันนี้มาวันแรก โอ้ยไม่ได้รับของได้ไงไม่ได้กินแย่งกันได้ไง แย่งกันเนาะ โอ้ยครับ สาธุครับสวยมากกว่าเดิมนะ พอก่อนโอ้พี่เต๋า อุ้ยทำบุญด้วยขอบคุณครับพี่เต๋าครับอันนี้สร้างเมรุครับพี่เต๋า โอ้ยขอบคุณครับพี่เต๋าครับขอบคุณครับสาธุครับสาธุครับ อุ้ยสาธุครับพี่เต๋าขอบคุณมากครับ
ไม่ได้ทิปอยู่แล้วฮะก็เอามาทำบุญตัว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เต๋า เอาคืนเลยพี่อ๋อ ครับโอ้ยอนุโมทนาบุญกับพี่เต๋าครับนั่นแหละ นะฮะ งั้นเดี๋ยวเอาไปวางไว้ตรงนุกแล้วพอแล้วกันเนาะนะครับก็ส่วนที่เอามารอส่วนที่ตั้งใจมาให้นุกก็ให้นุกเหมือนเดิมนะ <laughs> อันนี้ก็เอาใหม่นะ บัญชีอาจจะสมมติอันนี้นุกบริจาคไปทุกๆวันทุกๆวันกลับไปแล้วคือเราไม่ได้กำหนดว่าเดือนนี้จะครบเดือนนี้จะครบทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว เราเอาเงินมานับแล้วเงินครบปั๊บ เราก็อาจจะไปสร้างแล้ววันที่สร้างเราอาจจะเปิดให้บริจาคแค่วันเดียวแค่นั้นครับใช่ก็ใครที่อยากจะทำบุญก็มาคอนเสิร์ตก่อนถึงได้ทำแล้ว นี่ก็จะเป็นคอนเสิร์ตนุกคอนเสิร์ตปายคอนเสิร์ตน้องๆซอยตันด้วยที่จะร่วมช่วยกันสร้างเมรุในครั้งนี้นะครับอนุโมทนาล่วงหน้าครับทุกคนครับ ครับแล้วก็ขอบคุณทีมพลังรักของนุกนะครับนี่ ขอบคุณมากๆเลยโอ้ยอันนี้เก็บไว้นะครับไม่ได้ทำบุญอะไรนะครับ อ่ะเอาอย่าไปก่อนอย่าไปพุ่นไปพุ่นก่อน ขอบคุณนะครับก็ สุขใจครับ ขอบคุณช่อใหญ่ๆช่อนี้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ อย่างพี่ลำเพลินบอกนะครับที่พี่ลำเพลินเห็นสายตาทุกคนคือมันเป็นสายตาที่ น้องกูสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณภูมิใจเนาะดีนะ ภูมิใจในทุกๆครั้งเอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงยืนรอก่อน ต้องให้เชิญก่อนที่เจ้าของงานขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้ต้องเชิญนะครับก็ขอบคุณพลังรักจากทุกๆคนที่ไม่ปล่อยให้นุกไปอ้างว้างเลยแม้แต่คอนเสิร์ตนุกเดี่ยวคอนเสิร์ตไปเดี่ยวคอนเสิร์ตคู่หรืออะไรเงี้ยในทุกๆแพลตฟอร์มทุกคนให้ความสำคัญกับพวกเราหมดแล้วก็คอยผลักดันก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณตั้ม สกาหล่อครับผมโอเคสกาล่าสวัสดีพี่เป็นไงเฮ้ยเมื่อกี้ถามพี่โอว่าพี่ตั้มไปไหนมาไปเดินรับแขกมาเป็นงานแต่งมางานแต่งเพราะหรือยังไงก็เลยถึงรับแขก
3-4 ปีที่เราเดินทางมาด้วยกันนะครับนุก สัญญาต่อหน้าร้านสกาล่า จำได้ไหมฮะจำได้ไหม31 ธันวาคมนี้นะฮะเราไปเจอกันที่ลำปางนะฮะ จำกันได้ใช่ไหมฮะ ทั้งน้องนุกแล้วก็น้องปายด้วยนะฮะทั้งคู่เลยนะครับ <laughs> นะฮะก็ ขอบคุณ เจมส์500นะคุณเจมส์เจ้าของสถานที่นะครับ ที่เอื้อเฟื้อขอบคุณน้องนุกธนดลนะแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆ FC แล้วก็เพื่อนๆนะฮะ <laughs> ก็ ตื้นตันใจนะปกติไม่ค่อยมาพูดอะไรอย่างนี้เราจะอยู่เบื้องหลังตลอดเลยนะฮะแต่ทุกครั้งเลยเนี่ยในสิ่งที่เราตั้งใจทำเองเนี่ยอยากให้ทุกคนรับพลังแห่งความสุขตรงนี้ไปด้วยกัน แล้วก็ นำพาน้องๆเติบโตไปด้วยกันในอนาคตนะฮะแล้วก็ผลักดันไปด้วยกันขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนาะ สัญญาว่าจะเข้มแข็งแล้วแข็งแกร่ง นะครับ โอเคขอบคุณทุกๆคนนะฮะ วันที่ 21 ธันวาคมนี้นะฮะ ปายปายโอริโอก็จะมาเล่นที่นี่นะฮะแล้วตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีแขกรับเชิญก็คือเพอร์พีซแล้วก็โจไลนวล นะครับ แล้ว31 <laughs> ธันวาคม เดี๋ยวพาไปขึ้นเหนือนะฮะพาไปขึ้นเหนือด้วยกันนะฮะแล้วขออนุญาตเองเนี่ยพานุกธนดลไป CNP Entertainment นะฮะ เขายังไม่ไป F เสื้อแต่ยังไม่เคยไปนะเดี๋ยวก็จะเชิญน้องไป CNP Entertainment ด้วยตัวเองนะฮะ ขอบคุณนะฮะ
จะไปรอบนึงแล้วจะไปตอนนั้นอ่ะไอ้พี่ป๊อปเรางานอยู่ไหนนะวันนั้นอ่ะที่ว่าจะไปแล้วทีนี้มันไปถึงดึกก็เลยไม่ได้ไป ว่าจะไปไอเอาของมาแล้วมาส่งนี่แหละส่งขายกินกำไรอะไรอย่างนี้แหละ <laughs> โอเคครับก็ฝากงานด้วยนะครับผมสำหรับงานนุกงานปลายนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ตั้มสกาล่าขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณตากล้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่มาทำข่าวในวันนี้ด้วยนะครับที่น่ารักกับนุกเสมอเลยพี่ๆนักข่าวในหลายๆช่องในทุกๆช่องนะครับผมแล้วก็ใครอีกเอาให้มันหมดก่อนขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะครับพี่ตากล้องขอบคุณมากๆขอบคุณป้ายไปทุกป้ายเลยนะครับ งานนี้ก็ยังคงเป็นงานที่ทำให้นุกมีรอยยิ้มแล้วก็ยังคงเป็นงานที่ ทุกคนผลักดันนุกอีกหนึ่งขอบคุณกำลังใจดีๆจากทุกคนครับขอบคุณครับ พี่ท้าพี่ท้าจะคุมไว้เลยคุมไว้เลย เดี๋ยวมีคนเอาไปใส่กล่องบริจาคโมซัว คุมเลยคุมเลยพี่คุมไว้เลย อะไรนะ ให้ทิปนักร้องแล้วมายืมค่ารถนักร้อง จันเลินแหละแม่คุณเอ๋ย อ่ะเดี๋ยวนุกขอถ่ายรูปกับพี่ๆหน่อยนะนุกยังไม่ถ่ายรูปเลย